สวัสดีครับพี่น้องมาวันนี้มาเที่ยวสวนส้มครับ นะครับ ลูกดกขนาดพี่น้อง อันนี้คือสวนส้ม นะครับ สวนส้มในต่างประเทศพี่น้องนะครับ นะครับ ดกขนาดพี่น้อง เอ้ลูกดกขนาดสวนมักใหญ่เลยครับ นะครับ สวนใหญ่ขนาดพี่น้อง ลูกดกเต็ม หิมทางเลยครับนะครับ สวนส้มลูกดกบ่ครับนี่ครับ นะครับ เป็นไร่ สวนอยู่บนภูเขาครับนะครับ ลูกดกขนาดครับ ครับ เจ้ามาขายตามทงตามทางกะอันนี้แหละครับ สดๆจากสวนครับ ครับ ลูกดกขนาดพี่น้อง เล็กๆหน่อยๆครับหิมทางเห็น ต้นมันดกครับ เห็นสวนกับเจ้าลูกดกครับก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศให้ชมครับ บรรยากาศบนเขาพี่น้อง ครับ บรรยากาศ นี่เป็นสวนส้มครับ ครับ มืออาจจะสั่นแน่เล็กหน่อยพี่น้อง ครับบรรยากาศหิมทาง ครับ ลูกดกครับนะครับหมูรูพันธุ์อย่างพี่น้อง นะครับ น่าจะหวานอยู่เป็นตาหวานอยู่ครับ บรรยากาศบุรู้เจ้าของสวนอยู่ใส่ครับ ผมมาผมเห็นผมก็เลยถ่ายนะครับบรรยากาศ ถ่ายเล็กๆน้อยๆครับ ผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจผม หนุ่มสกลได้ลงคลิปต่อๆไปครับนะครับ บรรยากาศหิมทางพี่น้อง บรรยากาศบนภูเขา นะครับ เป็นสวนถึงภูเขาครับ เป็น ผลไม้ สวนส้มสวนส้มพี่น้องสวนส้ม นะครับ ดกคักบ่พี่น้อง อืมเป็นเนื้อที่แบบกว้างๆแล้วครับนะครับ ครับ ครับนี่ก็เจ้าก็มาเที่ยวครับเขาบรรยากาศน้ำกันครับ บรรยากาศช่วงสายๆพี่น้องบรรยากาศสายๆครับ อยู่ในสวนส้มพี่น้องนี่ครับนี่ก็จะเป็นสวนส้มหมดเลยครับพี่น้อง นะครับ เป็นสวนส้ม เป็นเนื้อที่กว้างๆครับนี่ครับเป็นสวนส้ม บรรยากาศแบบสวยแล้วครับกระเจ้าก็ มาเที่ยวมาเดินออกกำลังกายบางคนก็ได้ครับ นะครับ กินลมชมวิวไปพี่น้องนี่ก็จะเป็น นะครับ เป็นสวน ดกคักครับ ครับนี่ก็จะเป็นกระเจ้ามาเดินออกกำลังกายพี่น้อง ครับ บรรยากาศ ก็จะเป็นสวน ทางเทิงนี่ก็จะแม่นเบิดได้ครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศ หลายคักครับดก สวนบนภูเขาครับนะครับ ดินบ้านนี่ก็จะดีครับปลูกอย่างก็งามพี่น้อง ก็จะเป็นน่าจะเป็น อาจจะเป็น หม่งเจ้าของสวนผักอยู่ครับนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเฮาเจ้ากระเจ้าเฮ็ดหยังพี่น้อง ผมก็เลาะถ่ายเบิดเนี่ยแหละครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวนส้ม มือก็อยากสั่นในจักหน่อยนะครับดกครับ ถ่ายไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเช้าก็สิ ดีแน่จักหน่อยพี่น้อง ทรงแดดๆมากกะ นั่นครับ บรรยากาศยามเช้า ก็จะเป็นสวนส้ม สวนใหญ่ๆแล้วครับ เนื้อที่น่าจะกว้างอยู่ครับนี่ครับ ก็เจ้าน่าจะปลูก รอบเขาเลยพี่น้อง นะครับ นี่เบิดเลยพี่น้อง สวนส้มสวนส้มพี่น้อง โพดโพปลูกหยังก็ได้กินบ้านนี่ครับงามครับ ปลูกหยังก็ได้กินเบิดพี่น้องบ้านนี่ครับ ครับ ลูกดกลูกดกพี่น้องนะครับ ผลไม้ต่างประเทศพี่น้องอันนี้หมักส้มครับ น่าจะเป็นส้มเปลือกหนาพี่น้อง ดกคักดกจนสุดทางครับ นะครับ เมียนเบิดได้ครับนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าปู่กับเจ้าครับนะครับ ศาลเจ้าปู่ ประเทศไต้หวันครับ เจ้าก็สิตกแต่งงามด้วยครับพี่น้อง มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างหน้าครับ นะครับใกล้ๆสวนส้มครับ สถานที่ จอดรถกับเจ้าก็มีนะครับนะครับ มีทางแล่นทางวิ่งตลอด ในเขาเนี่ยก็คือว่าเส้นทะลุเบิดสู่ซอยครับ นะครับบนเขานะครับ พึ่งพี่น้อง ดกหลายจนง่าโกงครับป๊าดพี่น้อง โคตรซะเบิ่งเอาลวดครับ ง่าจนสิหักพี่น้องกกน้อยๆนึงก็ได้ครับ นี่แหละครับนี่ก็จะเป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง น่าจะเป็น เจ้าของที่หลายคนอยู่ครับนะครับ ครับบ้านนี่ครับ แต่ก็เจ้าก็ ทางขึ้นมาเอาครับทางปลูกเอาได้ครับเนี่ยครับนะครับ สอบหมักสมอันนี้น่าก็จะเป็นลูกอย่างบูลูกพับมั่งครับนี่พี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ผู้เดินเข้ามา ก็เห็นก็ฝากกด ซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมหนุ่มสกลในเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ มืออยากสั่นแน่ครับจังหน่อยครับพี่น้อง สวยงามครับ มันจะเป็น นี่ครับแถวนี้ก็จะเป็นสวนส้มเบิดครับ นะครับ บรรยากาศพี่น้องบนเขา ข้างบนข้างเทิงก็จะเป็นสวนส้มพี่น้องสวนส้มนะครับ สวนส้มเบิดแถวแถวนี้ นะครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศถึงภูเขาครับนะครับ บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาพี่น้องใกล้ๆสวนส้มครับ ครับบรรยากาศสวยงามบ่พี่น้อง ครับ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ หาเบิ่งได้ยากอีหลีครับ ทางถึงที่เห็นอยู่ นะครับ ก็จะเป็น ศาลเจ้าปู่อีกครับ ครับเป็นศาลเจ้าปู่พี่น้อง ครับ ก็จะเป็น สวนส้มข้างล่างครับ ครับพี่น้อง ครับแล้วก็มาชมวิวครับนี่ครับวิวสุดสวยแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ อืม สวยงามบ่ครับพี่น้อง ครับ นะครับ สวัสดีครับนี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ พามาถ่ายคลิป ลง YouTube ครับ มาเที่ยวสวนส้มครับก็มาเบิ่งบรรยากาศบนเขาครับพี่น้อง นี่ครับข้างล่างก็จะเป็น สวนส้มไม่ได้ครับข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ ครับ ครับบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง นะครับ สวยงามบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ผู้เดินเข้ามาชมก็ฝาก กดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมหนุ่มสกล ได้ลงคลิปต่อๆไปครับนี่ครับ บรรยากาศช่วงสายๆครับมื้อนี้ครับ ผมกะว่างๆผมสิมาถ่ายคลิปถ่ายเล่นถ่ายอย่างไปแล้วครับพี่น้อง เออเอาไว้ถ้าเบิ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ